แกะรอยนะคะเกี่ยวกับนะการใช้กฎแรงดึงดูดของดร.โจ ดิเพนซานะคะในจำนวน 40 หัวข้อที่น่าสนใจ วันนี้เป็นหัวข้อที่ 2 ต่อเนื่องเลยนะคะ ทุกช่องทางที่เราได้พบกันนะคะก็ส่งกำลังใจ เพราะว่าเราอยู่ในโลกพลังงานใหม่ อย่างชนิดที่ว่าปฏิเสธไปนะคะเราก็อยู่ในโลกพลังงานใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะเริ่มต้นจากระบบคอมพิวเตอร์เข้ามามีอิทธิพลสำหรับชีวิตเรา และก็พัฒนาเป็นเทคโนโลยีในเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับโลกโซเชียลที่มันไวมากรวมทั้งมีนวัตกรรมอย่างไร้ขีดจำกัดเข้ามาอย่างเยอะแยะนะคะแล้วก่อนที่จะมาเจอในนะคะไลฟ์นี้นะคะมันโทจี้ใส่ในเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลนะคะว่าเราทุกคนนะคะที่ลงมาเป็นมนุษย์เนี่ยล้วนนะคะเขียน soul plan ก่อนจะลงมาเกิดทั้งสิ้น อันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของ YouTube ของอาจารย์นะคะท่านหนึ่งที่เก่งทางด้านนะคะทางด้านเกี่ยวกับจิตวิญญาณมาเยอะแยะมากมายนะคะเป็นอาจารย์แม่ทางด้านสายจิตวิญญาณนะคะก็เราไปติดตามดูนะใน ebook Tourist นะคะก่อนที่เราจะมาเจอในส่วนของตรงนี้ ส่วนท่านที่อยู่ใน True ID นะคะบรรทจีก็ฝากสวัสดีทุกคนทุกท่านฝากเนื้อฝากตัวนะคะฝากผลงานทางด้านจิตวิญญาณไว้กับทุกคนนะคะเพราะว่าถึงเวลาที่เราต้องเจอกันในช่อง True ID นะคะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะให้ทุกคนนะคะได้รู้จักเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของนะคะ ตัวคุณเองนะคะคือเราจำเป็นต้องรู้เรื่องตัวเรา รู้เรื่องชีวิตมันจึงทำให้เรานะคะใช้ชีวิตได้อย่างที่เราปรารถนาและต้องการโอเคนะคะวันนี้นะคะแกะรอย 40 ข้อวิธีการใช้กฎแรงดูดเนี่ยนำในเรื่องเรานะคะข้อมูลชั้นเยี่ยมจากดร.โจ ดิเพนซ่านะคะและถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้จักดร.โจ ดิเพนซ่าลอง search เข้าไปที่ YouTube แล้วเขียนว่าดร.โจ ดิเพนซ่านะคะหนังสือที่โด่งดังมากคือนะคะ You Are Possible และก็นำประสบการณ์นะคะในการที่เยียวยารักษากระดูกด้วยการใช้พลังงานและการใช้จิตวิญญาณนะคะคือดร.โจ ดิเพนซ่าผ่านในส่วนของตรงนี้มามีงานวิจัยเยอะแยะมากมายและจำนวนหลายปีที่ท่านทำเรื่องสายพลังงานและนำในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือไปวัดค่าเวลานั่งสมาธิแล้วนะคะมีโปรตอนอิเล็กตรอนวิ่งอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นงานวิจัยที่ล้ำลึกมากและเราควรที่จะเรียนรู้เนาะวันนี้นำนะคะเทคนิค ที่2นะคะหรือ การใช้นะคะเทคนิคข้อ2นี้ให้ทำให้คำ ให้เป็น guideline ให้คุณรู้ว่าถ้าคุณจะใช้กฎแรงดึงดูดให้เกิดผลกับคุณน่ะนะคะควรจะต้องใช้ยังไงหัวข้อข้อ2นี้นะคะ ท่านใช้คำว่าคุณจะต้องมีความรู้สึกมีอำนาจนะคะในความรู้สึกเนี่ยต้องมีอำนาจเพื่อให้ความสำเร็จของคุณปรากฏนั่นหมายความว่าคุณจะต้อง Strong mind นะคะ strong mind หมายความว่ายืนหยัดนะคะเชื่อมั่นจะมีอำนาจได้เมื่อไหร่ก็เชื่อมั่นนะคะคุณต้องเชื่อว่าคุณมีอำนาจนะคะถ้าคุณจะแบบต้องใช้อำนาจแต่คุณไม่เชื่อมั่นว่าคุณมีอำนาจเนี่ยนะคะคุณจะเอาอำนาจตรงไหนไป กุมชะตาชีวิตคุณนะคะดังนั้นสิ่งนี้ก็คือว่าคุณจะต้องมีนะคะความเชื่อว่าคุณมีอำนาจจงมีความรู้สึกมันไปเลยนะคะรู้สึกว่ามีอำนาจไปเลยนั่นคือความเป็นคนมีอำนาจของตัวคุณเองคุณไม่ใช่อำนาจเนี้ยไปใช้กับคนอื่นนะเรื่องของดร.โจ ดิเพนซ่าที่พูดกล่าวมาทั้งหมดในการใช้กฎแรงดูดเนี่ยมันเป็นการใช้อำนาจในชีวิตของคุณทั้งสิ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะเป็นเรื่องราวของหัวข้อที่2แต่มันซอยย่อยมา3ประเด็น ประเด็นแรกนะคะคุณจะต้องมีความรู้สึกนะคะมีอำนาจเพื่อให้ความสำเร็จของคุณเนี่ยมันปรากฏส่วนอันที่2คุณต้องมีความรู้สึกนะคะว่ามีทรัพย์สมบัติมากมายเนี่ยมันตามหาคุณอยู่นะคะดังนั้นการที่นะคะมันสอดคล้องกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยคุณสะสมในเรื่องราวของภพชาตินับไม่ถ้วนนะคะดังนั้นภพชาติแต่ละภพชาตินะของคุณเนี่ยก็สะสมหรือนะคะในเรื่องราวของการสร้างเกี่ยวกับ ทรัพย์สมบัติและอริยทรัพย์เนี่ยมานับไม่ถ้วนดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่คุณมีอริยทรัพย์ติดตัวนะคะและอริยทรัพย์ที่ว่านี้ถ้าเมื่อไหร่คุณเข้าใจในการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะมันจะเป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณนะคะมีในเรื่องราวของการตั้งจิตภาวนาและพลังการตั้งจิตภาวนาเป็นเรื่องราวของการที่จะไปดึงนะคะที่เป็นสมบัติของคุณเข้ามาหาคุณด้วยการสร้างสนามพลังงานจากการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะและประเด็นที่3ของหัวข้อนะคะที่มันดร.โจ ดิเพนซ่าเนี่ยนะคะและมันทอจีเอามานะคะหยิบยกมาเป็นเรื่องราวของกรณีศึกษาเพื่อให้พวกเราเข้าใจในวิธีการสั่นสะเทือนและการดึงนะคะสิ่งที่ทุนปรารถนาเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายๆนั่นก็คือนะคะคุณต้องรู้สึกนะคะขอบคุณเพื่อสร้างชีวิตที่คุณต้องการนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะในสภาพของความเป็นสภาวะความเป็นความรู้สึกในความเป็นคุณมีในความรู้สึกความเป็นชัดเจนเมื่อไหร่นะคุณถึงจะตั้งสภาวะ3ความรู้สึกนี้ได้อันดับแรกเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้เราคุยกันเรียบร้อยนะคะกับตอนแรกมันต่อเนื่องกันเลยนะคะทุกท่านคือมันต่อเนื่องกับ เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้นะคะตอนแรกนะคะของการที่ใช้นะคะ40ข้อนะคะแกะรอย40ข้อของดร.โจ ดิเพนซ่าในการใช้กฎแรงดูดนั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีความเป็นที่ชัดเจนก่อนนะคะและเราอธิบายเรียบร้อยแล้วความเป็นเมื่อคุณมีความเป็นที่ชัดเจนของคุณเรียบร้อยแล้วว่าคุณเป็นใครปรารถนาอะไร ชัดเจนไม่คลอนแคลนนะคะเป็นเอกคตาคือทางสายเดี่ยวสายเอกที่คุณปรารถนาจะให้ตัวเองประสบความสำเร็จชัดเจนแน่แท้แล้วคุณก็ใช้ข้อที่2ตรงนี้นะคะข้อที่2ทบทวนอีกครั้งนะคะซอยย่อยออกมาเป็น3ความรู้สึก1คุณต้องมีความรู้สึกว่าคุณมีอำนาจต้องเชื่อว่าคุณมีอำนาจในการคุมชะตาชีวิตของคุณได้และคุณจะสามารถทำให้สิ่งที่คุณปรารถนามันปรากฏแสดงออกมาได้นะคะอันที่2นั่นก็คือคุณจะต้องมีความรู้สึกนะคะว่าคุณมีมหาสมบัตินะคะทั้งในเรื่องของนะคะทรัพย์สมบัติและอริยทรัพย์ของคุณเนี่ยนะคะตามหาคุณอยู่เพราะอะไรก็ตามที่คุณมีความปรารถนานะคะเป้าหมายปลายทางก็ปรารถนาคนที่นะคะปรารถนาในสิ่งนั้นเหมือนกันเขาถึงเรียกว่า attract หรือดึงดูดกันโอเคไหมส่วนความรู้สึกที่3นั่นก็เป็นความรู้สึกขอบคุณการขอบคุณนะคะที่คุณขอบคุณจะเป็นการขอบคุณล่วงหน้านะคะอะไรก็ตามการขอบคุณนั่นเป็นเรื่องราวของลายเซ็นพลังงานนะคะการที่พูดนะคะเรื่องราวขอบคุณด้วยความรู้สึกสำนึกซาบซึ้งกตัญญูกับสิ่งที่คุณปรารถนาจะให้มีเกิดขึ้นในเร็ววันนะคะเป็นเรื่องราวของการเซ็นนะคะ ลายเซ็นล่วงหน้าว่าคุณได้รับแล้วจากจักรวาลนะคะและนี่เรื่องราวของพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากนะคะผู้ที่ประสบความสำเร็จบนโลกยุคนี้ไม่มีใครนะคะไม่รู้ในเรื่องราวพลังงานการขอบคุณค่ะแล้วเมื่อไหร่ยิ่งขอบคุณก็ยิ่งได้รับยิ่งได้รับก็ยิ่งขอบคุณอันนี้เป็นเรื่องราวสิ่งที่เราควรจะต้องฝึกนะคะแล้วนี่คือข้อมูลนะคะจากข้อที่2จาก40ข้อนะคะในเรื่องราวการใช้กฎแรงดูดให้เกิดประสิทธิภาพและนะคะทำให้คุณได้สมหวังตามที่คุณปรารถนาในสไตล์ของดร.โจ ดิเพนซาใช้คำว่าสไตล์หรืองานวิจัยของดร.โจ ดิเพนซาเพราะงานของดร.โจ ดิเพนซาถือว่าเหมือนเป็นคัมภีร์ที่เราทุกคนเอามาใช้ได้เพราะพลังงานมันบริสุทธิ์ใครใช้ก็ใช้ได้นะคะคำว่าพลังงานบริสุทธิ์ใครใช้ก็ใช้ได้นึกถึงในเรื่องราวนะคะ รถยนต์นะคะมันก็จะแยกมาเป็นพลังงานน้ำมันเบนซินดีเซลนะคะหรืออะไรต่างๆเนี่ยรถคุณถ้าใช้น้ำมันอะไรรถคนอื่นนะคะที่ใช้น้ำมันเบนซินประเภทเดียวกันก็ใช้ได้กันทั้งหมดเข้าใจไหมคะดังนั้นความเป็นพลังงานมันจึงเป็นสากลมันจึงเป็นเรื่องราวที่คนทุกคนนะคะคนใดคนหนึ่งที่ใช้ได้เรานั้นก็ใช้ได้เหมือนเช่นเดียวกันนะคะนี่คือความเป็นนะคะเขาเรียกว่าเป็นความเป็นหนึ่งเดียวนะคะความเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนสามารถเอามาปฏิบัติใช้และก็สร้างพลังงานดีๆให้กับโลกเมื่อคุณมีความกินดีอยู่ดีมีชีวิตที่ดีคุณก็สร้างสนามพลังงานความรู้สึกดีๆให้กับโลกนั่นแหละเป็นวิธีการที่ยกโลกนะคะให้มีความสุขและทำให้นะคะ มิติโลกก็ยกระดับมิติตัวคุณก็ได้ยกระดับจิตวิญญาณไปในท้ายที่สุดค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะข้อมูลตรงนี้นะคะจะมีประโยชน์ของกับคุณไม่มากก็น้อยค่ะขอให้ทุกช่องทางนะคะเมื่อฟังแล้วได้ประโยชน์นะคะตรงนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะแล้วเราจะได้มาพูดคุยกันในหัวข้ออื่นๆของดร.โจ ดิเพนซ่าในวันต่อไปขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ Good night ค่ะ